ขอให้ทุกท่านนอบนอบน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพุทธนิมิตอยู่ที่ตรงหน้าเรา เมื่อกราบแล้ว ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อธิษฐานว่า กุศลใดที่ลูกเคยบำเพ็ญมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติหากลูกยังไม่ไปอธิษฐานเพื่อพระนิพพาน ลูกขออธิษฐานเพื่อพระนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบ ขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากข้าได้เปรยประมาทพลาดพลั้งต่อพุทธองค์ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ลูกขอนอบน้อมขออโหสิกรรมด้วย ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรด เปล่งฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ คุมใจคุมกายข้าพเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใครมีความเห็นว่าเป็นพระวิสุทธิเทพหมดกันทุกคนไหม ยะเห็นหมดไหม
เป็นพระพุทธรูปใส
เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องไหมจ๊ะ หรือเป็นพระพุทธรูปเฉยๆอืม
เป็นพระพุทธรูปเฉยๆ
แล้วของ คุณช้าง
เป็นพระวิสุทธิเทพ
เป็นพระวิสุทธิเทพนะ แล้วก็เบรวินา
ค่ะบอกได้
พี่ออนนะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนะอ่ะ ของเธอ ที่เป็นพระพุทธรูปให้ตัดขันธ์ห้าอีกครั้ง ว่าความเกิดเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ ความพลัดพรากของรักของชอบเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ ขึ้นชื่อว่าการเกิดของข้าพระพุทธเจ้าชาตินี้ก็เกิดเป็นชาติสุดท้ายอันพรหมโลกเทวโลกจะไม่มีสำหรับข้าพระพุทธเจ้าอีกต่อไป ข้าพระพุทธเจ้าปรารถนาอย่างเดียวคือพระนิพพานขอให้ยะนอบน้อมกราบท่านอีกครั้ง ขอเห็นกายนิพพานแต่ที่อยู่โลกอยู่ที่โลกมนุษย์ เปลี่ยนไปไหมจ๊ะ
เปลี่ยน
ดีมาก ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดมีพระวรากายขนาดเท่ามนุษย์ปกติ นั่งห้อยพระบาทอยู่ตรงหน้า นอบน้อมกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอได้โปรดเคลื่อนพระวรากายของพระองค์ซึ่งอยู่ตรงหน้าในระยะพอดีของข้าพเจ้านี้ เคลื่อนพระวรากายของพระองค์จากตรงหน้ามาซ้ายมือ ไปซ้ายมือกันแล้วยังจ๊ะ
มามาแล้ว
ไปกาซ้ายมือนอบน้อมกราบที่ซ้ายมือ ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เคลื่อนพระวรกายของพระองค์มาที่ขวามือ ระยะเดิม มาอย่างจ๊ะ
มาแล้ว
ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดเคลื่อนพระวรกายของพระองค์ไปข้างหลัง และขอบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดแยกซ้ายขวาหน้าหลัง สี่องค์และแยกกายคิดความรู้สึกกราบพร้อมๆกัน และขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมเป็นหนึ่งตรงหน้า ในขณะนี้พระพุทธเจ้าอย่างน้อยยี่สิบแปดพระองค์ ได้เสด็จมาในพื้นที่นี้แล้วแยกกายกราบพระวิสุทธิเทพยี่สิบแปดพระองค์ เราทายตามทันไหม ทันนะ แยกกายกราบ เทวดาพรหมทั้งหลายผู้เป็นครูบาอาจารย์ และขอย้อนหลังไปเมื่อตอนที่บวงสรวงเมื่อเช้า ที่บ้านนั้นเทวดาเต็มมากไหม คุณช้างเห็นไหม
มากครับ
มากนะ แน่นแน่นขนาดเลยใช่ไหม เล่นเอา แสงแสงรังสีของทุกทุกองค์เปล่งอัดเราก็แทบแย่เลย นะกราบโมทนาอามาที่นี่ใหม่ นอบน้อมกราบเทวดาพรหมทั้งหลาย ขอพระมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดให้ข้าพเจ้าเห็นแนวรอยแตกของเปลือกโลก อยู่ห่างจาก จังหวัดภูเก็ตไป สามร้อยสี่ร้อยกิโลเมตรนั้น ดูซิว่าโอกาสที่จะเคลื่อนตัวอีกหรือเปล่า คุณหน่อยว่ามีไหม หรือทุกๆพระองค์ช่วยไว้ จะขยับตัวก็ไม่มากกว่านี้แล้ว นะอาจจะมีบ้างนะ แต่ไม่ขยับมากไปกว่านี้มีแต่ขยับส่วนประเทศอื่นจะขยับมากขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้เราทุกคนอย่าตระหนกตกใจ เพราะท่านพญานาคทุกๆพระองค์ท่านช่วยสงเคราะห์ คนไทยอยู่ กราบท่านท้าวพญานาค ประสิทธิ์นาคราช ท่านมาไหม นอบน้อมกราบ ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบารมีแห่งข้าพระพุทธเจ้าที่เป็นชาวภูเก็ต และได้ปฏิบัติธรรมพอสมควร ขออานิสงส์นี้จงปกแผ่ให้ กรรมทั้งหลาย ทั้งปวงที่จะเกิดกับความเดือด เกิดความเดือดร้อนกระทบมาที่ข้าพเจ้าจง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาด้วย ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดนำจิตของข้าพเจ้าไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบ เมื่อเข้าไปภายในพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้ว ขอให้กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานว่า กุศลใดที่ลูกบำเพ็ญมา ด้วยอานาปานสติพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ เทวตานุสติกรรมฐาน ข้าพเจ้าได้กระทำดีแล้วในวันนี้ ขอกุศลนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเทว เทวดา บูชาท่านทั้งหลาย ทั้งพรหมด้วย และขอให้ ผู้ที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ ตั้งแต่อริยเจ้า นิพพาน จนมาถึงเทวดาก้อยคือพระภูมิเจ้าที่ ขอเห็นภาพ ผู้เคยเป็นบิดามารดาทั้งหมด ของยักษ์มีเยอะไหม
มีเยอะ
เป็นพันองค์หรือหมื่น
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยใช่ไหม ของคุณอ๋อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นหรือเป็นล้าน
หนึ่ง
เป็นหมื่นนะ ปรากฏว่าแค่บิดามารดา ซึ่งเคยให้กำเนิดเราแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ก็มีมากมายเช่นนี้ กุศลนี้เราขออุทิศให้บิดามารดาทั้งหลายได้รับด้วย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ก็เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน เพราะเราเกิดมาหลายแสนชาติ ย่อมมีผู้มีพระคุณให้ข้าวให้น้ำเรากิน ให้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรจะมีควรจะได้ ต่างกรรมต่างวาระ ต่างคนก็มีผู้มีพระคุณที่เป็นเทวดา เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกัน เราขอประกาศกุศลนี้ให้ท่านทั้งหลายได้โมทนา และ เพื่อน ผู้มีอุปการะคุณทั้งหมด ขอได้โมทนาส่วนกุศลนี้ และขอให้ทุกท่านนอบน้อมจิต กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กายพระนิพพานองค์ปัจจุบันว่าขอได้โปรดแยกกายกราบ เทวดาทั้งหมด ซึ่งเคยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นครูบาอาจารย์เป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อน ที่ส่งเสริมประโยชน์กัน แยกกายกราบอธิษฐานว่ากุศลใด ที่เคยบำเพ็ญมาข้าพเจ้าขออุทิศให้ทุกๆพระองค์ ในการที่เรามารู้จักความมีกตัญญูกตเวทิตาเนี่ยนะ เราควรที่จะมาทำทุกวันอธิษฐานเช่นที่แนะนำนี้ เพราะจะทำให้เรามีความสุขหนึ่ง สอง การที่มีกตัญญูกตเวทิตา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยกล่าวไว้ว่า แม้แต่พระนิพพานก็สามารถเปิดให้เข้าก่อนได้ ดังนั้นขอให้เรามีความระลึกในเรื่องกตัญญูกตเวทิตา ทั้งอยู่ในโลกมนุษย์ก็ดีอยู่ในโลกแห่งวิญญาณก็ดี มีโอกาสให้ประกาศบุญโมทนา ให้ท่านได้โมทนานะจะรับหรือไม่รับก็ช่างแต่เรามีจิตเจตนาของกุศล ขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้โปรดเปล่งฉัพพรังสีรัศมีหกประการคุมจิตคุมใจให้ข้าพเจ้า ได้มีอารมณ์ความเป็นสุข ว่างจากกิเลสอย่างบริสุทธิ์ จากนั้นขอทุกท่านนอบน้อมกราบลาทุกๆพระองค์ ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ไปยังวิมานของพระพุทธองค์ที่เมืองพระนิพพานเลย เมื่อเข้าสู่เมืองพระนิพพานแล้วในวิมานของพระองค์เข้าไปกราบพระพุทธองค์ และแยกกายกราบพระอรหันต์ที่อยู่ในวิมานนี้ เป็นแสนแสนองค์ เหตุที่ เห็นเป็นแสนแสนองค์เราอาจจะงงว่าทำไมพระพุทธองค์มีอายุพระศาสนา ก็ห้าพันปีเอง พระพุทธองค์ก็อายุแปดสิบพระพรรษาเอง ประกาศพระศาสนา ก็ไม่ควรเกินที่ พระพุทธที่จะเข้าพระนิพพานได้ ยังเก่งก็พันสองพันหมื่นสองหมื่น แต่ทำไม อรหันตเจ้าที่เข้าพระนิพพานแล้ว ถึงเป็นแสน ให้ย้อนภาพนิมิตไปขอให้ท่านทำภาพนิมิตดู ในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จขึ้นมาโปรดพระมารดา ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ให้เห็นภาพนั้น พระพุทธองค์อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกายเนื้อ มีพระติดตามไม่กี่รูป อยู่สามเดือนที่นี่ และพระพุทธองค์ก็ ไปเทศ ที่เทวสภา ให้เทวดาทั้งหลาย ตัดอารมณ์เข้าสู่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ในช่วงสามเดือนนั้นเทวดาและพรหม เป็นหลายสิบล้านองค์ ที่มาทำกุศลนี้และได้เข้าใจใน นิพพานธรรม ตัดพรหมธรรมออกเสียตัดเทวธรรมออกเสีย เพราะเป็นบ่อเกิดแห่งกิเลส และเป็นบ่อเกิดของการเกิดในวัฏฏะสงสาร ไม่ว่าจะเป็นพรหมธรรม ตั้งแต่พรหมสิบเอ็ดมา และเทวธรรม ทั้งหกเขต อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเทวดาที่ได้ฟังธรรมในช่วงสามเดือนนั้น จึงได้เข้าสู่อารมณ์ของความเป็นอรหันต์มากมาย ทุกช่วงที่ท่านเทศย่อมมีเทวดาทั้งหลาย อาทิตมกายเหาะลอยจากเทวสภา เข้าสู่ความเป็นอมตะธรรมในพระนิพพาน ดังนั้น พระพุทธเจ้าของเราก็มีเทวดาและพรหมและมนุษย์เข้าพระนิพพานรวมแล้วเยอะมากไม่ต่างกับ พระอาพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ขอให้ทุกท่านแยกกายกราบพระอรหันต์ทั้งหลายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเท่าไหร่ก็ให้ครบ มีกายทิพย์ของเราเฉพาะหน้า อธิษฐานนอบน้อมกราบ และขอบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลายอธิษฐานว่า ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ ธรรมใดที่อริยเจ้าทั้งหลายเข้าถึงความเป็นอรหันต์โดยง่าย ขอให้ธรรมนั้นจนมาเข้าสิงใจของข้าพเจ้ามิให้หลงลืมในพระนิพพานในชาตินี้และได้มีอุบายธรรมกำจัดกิเลสวางกิเลสได้ จนถึงวาระสองสังขารของร่างกาย เพื่อที่จะมาพระนิพพานให้ได้พระพุทธเจ้าค่ะนอบน้อมกราบทุกๆพระองค์ กราบหนึ่งพระพุทธกราบสองพระธรรมกราบสามพระอริยสงฆ์ และขอให้ทุกท่านถอดกายทิพย์จากที่พระนิพพานกราบลาทุกพระองค์มุ่งมาที่จังหวัดภูเก็ต ลอยอยู่เหนือจังหวัดภูเก็ตเห็นทั้งเกาะ จะเห็นเจ้ากรรมนายเวรก็ดี สัมภเวสีเปรตอสุรกาย มาเป็นลาน ขอให้ทุกท่านอุทิศส่วนกุศลตั้งใจอีทางบุญญาพลังผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอเธอทั้งหลายที่รอรับกุศลอยู่นี้ จงได้รับกุศล ตามแต่คุณบุญวาสนาและกำลังใจของท่าน ข้าพระพุทธเจ้าขอเต็มใจอุทิศ ไม่ว่าจะเป็นมิตรและศัตรู กันมาก่อน และขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นับแต่นี้เป็นต้นไป นอบน้อมกราบพระพุทธองค์ เอากายทิพย์มายืนที่หน้ากายเนื้อ แล้วพิจารณา ว่าขนผมเล็บฟันหนัง ที่อยู่นอกกาย ห่อหุ้ม เลือดเนื้อ ตับไตไส้ปอด อยู่ ในร่างในในถุงของหนังนั้น เปรียบเสมือนอาจมที่น่ารังเกียจ เราพิจารณาแล้วว่า เพราะสังขารนี้แหละทำให้เราเกิดภพเกิดชาติมาหลายยุคหลายสมัย เราพิจารณาแล้วก็ให้ทำความเข้าใจว่า เราจะดูแลสังขารนี้ให้เป็นไปตามสมควร มิให้ทะนงไปตามกระแสของโลก ในเรื่องของโลกธรรมแปดจนเกินวิสัยที่ร่างกายเราจะทำได้เกินวิสัยของกำลังใจที่จะเร่งทำได้ แบบนี้เป็นต้น เราจะดูแลเมื่อมันขาดปัจจัยสี่เราจะหาให้ แต่เมื่อมันสลายตัวพังไปเมื่อใด จะไม่เสียดายมันอีกไอ้สังขารประเภทนี้ กราบพระพุทธองค์ก่อน แล้วกายทิพย์ซ้อนเข้าไปในกายเนื้อ และหายใจลึกๆถอนสมาธิ ขอโมทนากับทุกท่าน